สวัสดีครับ ผมสุทธิเกียรติจราชโรจน์นะครับ เจ้าหน้าที่ ซี โอ โอ ของบริษัท Wealthy Plus Online นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานสมัครใช้งาน blogger นั่นเองนะครับผม แน่นอนนะครับ หลายๆคนต้องมี Gmail เหมือนเดิมนะครับผม เราก็กรอก Gmail ของเราเข้าไปเลยนะครับ เพื่อใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคครับ ลงชื่อการใช้งานครับ เอามาอธิบายกันก่อนนะครับว่า blogger นั้นคืออะไรนะครับ blogger นี้ก็เป็นเหมือนเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับผมที่ให้คนมาเขียน มาบันทึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเหมือนเว็บบล็อกนั่นเองนะฮะ ก็คือเป็นเหมือนเว็บไซต์เว็บหนึ่งนั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมมี นะครับ ผมดูเปิดตัวอย่างให้ดูเว็บไซต์ของบล็อกของบล็อกหนึ่งนะฮะ จะมีโครงสร้างหน้าตาเหมือนเว็บไซต์เลย ซึ่งที่สำคัญนะครับมันฟรีนะครับ และมันใช้งานได้จริงแล้วก็โปรโมทได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยนะครับผม โอเค เราจะมาดูวิธีการสร้างบล็อกกันดีกว่านะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย กดบล็อกใหม่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราจะสร้างบล็อกใหม่นะครับ หัวข้อนะครับ ชื่อบล็อกของเรานะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างบล็อกเกี่ยวกับ Wealthy Plus Online นะครับผม ก็จะเป็น แอล จี นะครับ Plus Online นะฮะ ที่อยู่นะครับ ที่อยู่บล็อกนี้มีคนใช้ไปแล้วนะครับ ออนไลน์ Wealthy Plus ออนไลน์ True นะครับ นี่คือตัวอย่างนะฮะ ก็เลือกรูปแบบเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือจัดรูปแบบแบบง่ายเลยนะครับ ผมจะเอาแบบนี้ละกันนะฮะ สร้างบล็อกครับ สร้าง Wealthy Plus ออนไลน์สำเร็จแล้วนะครับ เราก็ดูบล็อกได้เลยนะครับ ว่าบล็อกเราเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้คือดูบล็อกนะครับ ตรงนี้คือการปรับแต่งหน้าบล็อกของเรานะครับ ผมว่าเราจะปรับแต่งอะไรบ้าง ที่หน้าบล็อกของผมยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม ตรงนี้ สมมุติเราจะใส่บทความให้มันสักหน่อยนะครับ ว่า Wealthy Plus เขียนอะไร เป็นอะไรยังไง มีรูปภาพอะไรยังไงนะครับ เราก็สามารถสร้างได้ง่ายๆนะครับผม บทความใหม่นะครับ รอมันโหลดสักหน่อยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อโพสต์นะครับ ตรงนี้ก็คือ title ของหัวข้อนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ Wealthy Plus นะครับ อันนี้ก็เขียนเป็นบทความของเรานะครับ เราก็สามารถใส่ได้ตัวหนาตัวเอียงนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ ใส่รูปภาพนะฮะ ว่าใส่คลิป YouTube ก็ยังได้เลยนะครับ สำหรับ blogger นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บล็อกของบริษัท Wealthy Plus ออนไลน์นะครับ กดเป็นเขียนนะครับ จะดูง่ายขึ้นนะฮะ จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ผมจะใส่รูปสักหน่อยนะครับผม จะใส่รูป Wealthy Plus ลงสักหน่อยนะครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล รูปภาพตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะอัปโหลดก็ได้นะครับผม ในที่นี้ผมก็จะอัปโหลดเอานะครับผม ก็ไปที่รูปไฟล์รูปภาพของผมเลยนะครับ อัพรูปโลโก้ Wealthy Plus นะครับ โอเค เพิ่มรายการที่เลือกนะครับ ก็เขียนอธิบายเพิ่มเลยกับนี่คือเนื้อหาที่ผมสมมุติเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ โอเค จัดให้มันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สมมุติถ้าผมจะใส่ YouTube ผมก็กดแทรกวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ จาก YouTube จากอะไรนะฮะ นี่คือการโพสต์นะครับ กดเผยแพร่ครับ บทความนี้ก็จะถูกเผยแพร่ขึ้นมาในบล็อกของ Wealthy Plus นะครับผม ดูกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Plus ออนไลน์ นี่ครับ เห็นไหมฮะ การสร้างบล็อกอย่างง่ายๆเองเลยนะครับผม แล้วในคลิปวิดีโอต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นๆกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เสร็จสิ้นการสร้างบล็อกแล้ว สวัสดีครับ